สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ศน.ต๋องค่ะ the winner tong ค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆ ตอนนี้ศน.ต๋องนั่งอยู่ที่ Amazon นะคะ จะได้ยินเสียง นกนะคะ นกกา <laughs> เจี๊ยวจ้าวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ พิมพ์ทักทายมาได้นะคะ วันนี้หัวข้อของการไลฟ์วันนี้ก็คือ จะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ ทำสีผมแบบไหน ดูดูสวยแพงกับดูไม่แพง เออ หมายถึงสีผมที่ได้อะค่ะ แบบไหน แบบไหนดูสวยแพงกับแบบไหนดูไม่แพงนะคะ อืม มากันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามากัน สิบแปด คนดูแล้ว สวัสดีค่ะ ศน.ต๋องสัญญาว่าจะมาไลฟ์บ่อยๆนะ แล้วก็จะมาไลฟ์เวลาประมาณนี้แหละ ทำไมศน.ต๋องถึงชอบมาไลฟ์เวลาประมาณหกโมงเย็น เพราะว่าตอนหกโมงเย็นน่ะ เป็นเวลาที่แสงมัน มันนวลมันสวยอะค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย แสงมันนวลสวยอะค่ะ แล้วก็ เหมือนเดิม ศน.ต๋องอะ จะให้ทุกคนนะคะ พิมพ์คำถาม พิมพ์คำถามไว้ แล้วศน.ต๋องก็จะตอบตอน ท้ายอะค่ะ ถ้าใครมีคำถาม สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามพิมพ์คลังคำถามไว้เลยนะคะ ศน.ต๋องจะไล่ตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะว่าทำไมศน.ต๋องถึงอยากให้ทุกคนนะคะถาม เพราะว่าการที่ศน.ต๋องได้มาไลฟ์แล้วก็ถามอะค่ะ เพื่อนๆได้ถามอะ ลูกศิษย์ได้ถามอะ มันเป็นผลดี มันเป็นผลดีต่อตัวศน.ต๋องเองนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ศน.ต๋องจะได้ตอบ ตอบได้เยอะๆอะค่ะ แล้วก็คนอื่นก็จะได้รู้ด้วย แต่ถ้าไปตอบใต้คอมเมนต์อะ บางที บางทีมัน มันเหมือนรู้คนเดียวอะค่ะ มันเหมือนถาม ถามทีละคนตอบทีละคน ความรู้มันก็จะ เข้าถึงคนได้น้อยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์สดแล้ว เอ่อ อย่างสมมุติว่าเรามีคำถามแล้วเราก็ถามอะค่ะ มันอาจจะเป็นคำถาม คำถามเดียวกันกับเพื่อนที่เขาอยากจะถาม ก็คือพูดง่ายๆอะ ถามทีเดียว ศน.ต๋องตอบทีเดียว แล้วก็รู้หลายคน แต่ถ้าว่า เอ่อ อย่างบางคนน่ะอาจจะสงสัยแต่ไม่กล้าถาม เพราะฉะนั้นถามมาได้เลยนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย แล้วก็มันเป็นผลดีกับศน.ต๋องด้วย คือทำให้เวลาต๋อง ศน.ต๋องตอบไปอ่ะ มันเข้าถึงคนได้เยอะอะค่ะ เพราะว่าบางทีเขาเขาไม่ได้ไปไลฟ์เขาไม่ได้เอ้ยเขาไม่ได้ไปไล่ดูตรงตรงการตอบของศน.ต๋องนะคะ เพราะฉะนั้นถามมาเยอะๆเลยนะคะ อืม วันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ที่จะเรียนเรื่องหัวข้อว่า สีผมแบบไหนที่ทำแล้วสวยแพง อันไหนทำแล้วมันธรรมดานะคะ ได้รับคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ก็คืออันดับแรกที่ศน.ต๋องจะบอกว่าคำว่าสวยแพงกับสวยไม่สวยแต่ว่ามันดูไม่แพงนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่ามันเข้ากันไหม เออ เหมือนเราแต่งตัวค่ะ เหมือนเราแต่งตัว เอ๊ะทำไมบางคนน่ะเขาสวย แต่ว่าเขาแต่งตัวไม่เป็น แต่งตัวไม่เป็นเสื้อผ้าที่เขาซื้อมาแพงๆอ่ะ มัน มันก็เหมือน เหมือนเสื้อผ้าราคาแบบธรรมดานะคะ แต่กับอีกคนนึง เขาอาจจะไม่ไม่สวยมาก แต่เขารู้จักแต่งเนื้อแต่งตัว เขารู้จักแต่งนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนเขาอะแต่งด้วยเสื้อผ้าที่มีราคาแพง ทั้งๆที่เขาก็อาจจะเสื้อผ้าราคาเท่ากัน แต่ว่าเขารู้จักแต่ง เหมือนกันกับเรื่องของสีผม สีผมทำแบบไหนมันออกมาดูแพง ดูสวย ดูแพง แต่บางคนไปทำมาแบบใช้ใช้เงินหลายบาทอะค่ะ แต่ทำออกมาแล้วมันดูดูไม่แพง อ่า วันนี้เราจะเริ่มนะคะ อันดับแรก สีผมที่จะดูสวยแพง นั่นก็คือสีผมที่ อ่าทำแล้วเข้ากับสีผิวค่ะ อย่างหลายๆคนน่ะจะถามมาว่าสีผมแบบไหนดีคะทำให้หน้าสว่าง หนูผิวแทนต้องทำสีผมแบบไหนอ่าหนูเป็นคนผิวขาว หนูต้องทำสีผมแบบไหนคะ หนูเป็นคนผิวคล้ำต้องทำสีผมแบบไหนคะ แบบนี้ค่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นแนวทางไปสู่ว่าทำให้สวยแพง อืม ได้รับคำตอบแล้วนะคะ ก็คือมันขึ้นอยู่กับสีผิวของเราด้วย อายกตัวอย่างอย่างศน.ต๋องอ่ะศน.ต๋องน่ะเป็นคนผิวผิวออกเหลืองๆ จะขาวก็ไม่ขาว จะคล้ำก็ไม่คล้ำ แต่ว่าจะออกเหลืองๆ สีผมที่จะเหมาะกับศน.ต๋องนะคะ ก็คือ ก็คือจะเป็นผมสีออกน้ำตาล แต่ในความน้ำตาลของศน.ต๋องน่ะจะต้องมีความเป็น ความเป็นไฮไลท์จางๆ แซมๆ แบบนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ไฮไลท์ก็จะต้องเป็นไฮไลท์น้อยๆ ไฮไลท์แบบ lowlight แบบเบาๆ เออ เห็นไหมคะ เนี่ย ผมศน.ต๋องก็จะเป็น lowlight แบบเบาๆ แบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบเบาๆ นี่เห็นไหมคะ จะเป็น lowlight แบบเบาๆ อย่างเงี้ย เออ เพราะว่าศน.ต๋องเป็นคนผิวอย่างนี้ ถ้าเกิดศน.ต๋องไปทำผมสว่างนะคะ สว่างเนี่ยมันจะไม่ขับเลยค่ะ มันจะไม่ขับผิวเลย มันจะไม่ขับผิวเลย แต่คนที่ผิว ผิวออกน้ำผึ้ง ผิวออกสีแทนนะคะ อย่าง อย่าง อย่างของอาจารย์อนงอ่ะ อาจารย์อนงร้านอนงบิวตี้ กิ่งแก้วสามสิบสามอ่ะ อันนั้นอาจารย์เขาจะมีผิวสีแทน ผิวสองสีอะค่ะ อาจารย์เขาก็จะทำคาราเมลสว่าง พอทำคาราเมลสว่างนะคะ มันก็จะขับ ขับผิวทำให้ดู ดูสวยแพงนะคะ แต่ถ้าศน.ต๋อง เนี่ยเป็นคนผิวสองสีแบบเนี้ย แล้วไปทำ แล้วไปทำคาราเมลสว่างนะคะ มันก็จะไม่โอ ศน.ต๋องก็จะต้องเป็นออกน้ำตาล แต่ว่าก็จะมี lowlight แบบเนี้ย เนี่ยค่ะ มันก็จะดูขับผิว ประมาณนี้ แล้วก็อีกประการหนึ่งอะค่ะ อ่า ศน.ต๋องอยากจะบอกว่า การที่เราใช้เทคนิคของการทำไฮไลท์อะ เข้ามาเกี่ยว มันทำให้สีผมธรรมดาแบบเรียบๆธรรมดานะคะ ดูสวยแพงขึ้นทันทีเลย แต่ถ้าทำไม่เป็นก็พังนะคะ ไฮไลท์น่ะ ถ้าทำไม่เป็นก็พัง พังคือยังไง มันจะมีไฮไลท์อยู่ อยู่สองแบบ ก็คือไฮไลท์ที่เป็น lowlight กับไฮไลท์ปกติ แล้วก็จะมี baby light อีกแบบหนึ่ง ขอโทษมีอยู่สามแบบ อันแรกก็คือแบบ แบบไฮไลท์ธรรมดา อันที่สองแบบ lowlight อันที่สามแบบ แบบ baby light อะค่ะ แล้วทีเนี้ยทำไงเราจะรู้ว่าของเราอะมันต้องทำแบบไหน แต่ก่อนอื่นที่จะรู้ว่าทำแบบไหน มาดูอันแรก ไฮไลท์ปกติก็คือเป็นผม เป็นผมสว่างค่ะ เป็นพื้นผมสว่างอย่างเช่นสีบลอนด์สีเทาแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นไฮไลท์แบบใหญ่ๆได้ค่ะ ไฮไลท์ปกติไฮไลท์ใหญ่ๆได้เลยยิ่งดี ถ้าเป็นผมสว่างอย่างเช่นผมสีเทา ผมสีบลอนด์ แล้วเราก็ทำไฮไลท์ หรือว่าเป็นน้ำตาลหม่นเทาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไฮไลท์ที่ใหญ่ๆได้เลย แบบนั้นจะออกมาสวย ยิ่งใครทำเทาอ่ะ เออ ทำเทา ทำหม่นเทา ไฮไลท์ใหญ่ๆสวย แต่ถ้าคนที่เป็นผมสีเข้มแบบนี้ หรือผมปิดหงอก อันนี้แหละจะต้องทำ lowlight คำว่า low ก็แปลว่าน้อย จะต้องทำอันเล็กๆ ทำจางๆ เนี่ยค่ะ ผมสีเข้มแบบนี้ หรือว่าผมปิดหงอก เหมาะที่จะทำแบบ lowlight แบบเล็กๆ เล็กๆ แซมๆ จางๆ คำว่า low มันก็จะต้องแบบไม่ชัดนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย lowlight ของศน.ต๋องจะเป็น lowlight เนี่ยค่ะ ทำน้อยๆ ทำน้อยๆ เหมาะมากสำหรับคนที่ปิดหงอกแล้วได้สีแฟชั่น lowlight ทำบนผมสีเข้มๆ แล้วก็ทำสำหรับคนที่ปิดหงอกได้สีแฟชั่น เหมาะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหม่นเทา ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นสีคาราเมล เหมาะมากที่จะทำแบบ lowlight หรือคนที่ทำสีบลอนด์เขียว บลอนด์เขียวอะค่ะ เหมาะที่จะทำแบบ lowlight หรือเหมาะที่จะทำแบบใส่หมวกอะแล้วก็ดึงทั่วๆหัวน่ะ บลอนด์เขียว แล้วก็คนที่ผมปิดหงอก เหมาะมาก แต่เมื่อไรเมื่อไรเราจะทำแบบ baby light ทำ baby light baby highlight ก็คือทำเฉพาะชั้นบนเนี่ยค่ะ บางๆทำเฉพาะชั้นบนลางๆ บางๆนะคะ บางๆนะ บางๆ แต่ว่าเยอะๆหน่อย เป็นแผ่นๆนะคะ ก็คือคนที่ผมที่ผ่านการทำสีผมซ้ำซ้อนมาเยอะๆ คือถ้าฟอกทั้งหัวหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสีผมทั้งหัว ผมก็อาจจะเสีย เหมาะสำหรับคนที่ทำสี ที่ต้องการ ที่ต้องการแบบมีอะไรอะค่ะ บางๆน้อยๆ แต่ว่ามันทำกว้างๆ แบบนั้นแหละเราเรียกว่า Baby Highlight นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะดูสวยแพง สีผมสวยแพง มันต้องมีการไฮไลท์ แต่ถ้าไฮไลท์มั่วตัว จากที่จะสวยแพงมันมันจะหล่นเลยนะคะ มันจะหล่นเลย แบบไหนที่ดูดูแบบทำไฮไลท์แล้วแล้วพังอ่ะ ก็คือ ก็คือแบบที่ไม่เข้าใจว่าผมเราเป็นแบบนี้ เราควรจะทำไฮไลท์แบบไหนนั่นแหละ เออแล้วบางสีอ่ะ บางสีอ่ะไม่ควรทำไฮไลท์ ก็คือผมสีบลอนด์แล้วไปทำไฮไลท์สีม่วง บลอนด์กลางแล้วไปทำไฮไลท์สีม่วงนะคะ ขอร้องมันไม่เข้ากันอย่าไปทำ แล้วก็ผมบลอนด์กลาง ผมบลอนด์กลางแล้วก็ไปทำไฮไลท์สีเทาอะค่ะ มันก็พัง เพราะฉะนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะลองลองลองเอารูปเวลาจะถามศน.ต๋องถามมาในไลน์อ่ะ ลองถามดูก็ได้ค่ะ ส่งภาพมาให้ดูว่าอาจารย์คะแบบนี้แบบเนี้ยที่หนูเห็นภาพในเน็ตแบบเนี้ยค่ะ เขาทำไฮไลท์แบบไหน และอย่างของหนูเนี่ยหนูควรจะทำไฮไลท์แบบไหน สามารถที่จะส่งภาพนางแบบกับส่งภาพผมของเราอะค่ะ มาให้ศน.ต๋องดูในไลน์ถ้าอยากรู้ว่าการเข้าไลน์ส่วนตัวศน.ต๋องทำยังไงก็ไปกดที่ลิงก์ไลน์ใต้โปรไฟล์ จะเชื่อมต่อไปที่ศน.ต๋องธัญลักษณ์ทันทีเลยค่ะ แล้วเข้าไปถามในไลน์ได้เลยว่า เรื่องการทำไฮไลท์ ผมเราแบบนี้ควรทำไฮไลท์แบบไหน ควรทำ lowlight หรือไฮไลท์ปกติ ควรจะทำตอนไหนทำก่อนทำหลัง หรือว่าทำระหว่างทำสีมันมันมีแยกย่อย แล้วก็ควรจะใช้ไฮโดรเจนเท่าไหร่อะค่ะ แบบนี้วันนี้ศน.ต๋องก็คือมาคุยเรื่องไฮไลท์โดยเฉพาะไฮไลท์แบบไหนทำให้สวยแพง แล้วก็การทำไฮไลท์บางสีมันไม่เข้ากัน แล้วก็ การทำไฮไลท์ไฮโดรเจนมัน มันตอบไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ พื้นผม เคลียร์แล้วใช่ไหมคะถ้าเคลียร์แล้วเดี๋ยวศน.ต๋องจะ ตอบคำถามแต่ละคนนะคะพร้อมแล้วพิมพ์คำถามมาเลยนะ พร้อมยังคะ อ่านคำถามเดี๋ยวศน.ต๋องจะไล่อ่านคำถามนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะศน.ต๋องอ่านจะไม่ได้อ่านชื่อนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเล็กมากสวัสดีค่ะ อ่ามาแล้วนะคะ คำถามนี้ ถามว่า พี่ต๋องคะผมหนูย้อมดำมาแต่ไม่อยากกัด ต้องใช้สีอะไรล้างดำถ้าไม่อยากกัดนะคะ มันไม่มีค่ะถ้าผมย้อมดำไม่มีค่ะ ผมย้อมดำมันต้องกัดแต่การกัดมันต้องมีศิลปะในการกัดก็คือ เราอ่ะจะต้องเลือกไฮโดรเจนให้เหมาะสมและเราจะต้องเว้นโคนและเราจะต้องรู้ว่า เราอ่ะจะทำอะไรมาตบด้วยนะคะเราไม่ได้กัดเฉยๆนะ การที่เราย้อมดำอ่ะเรากัดเพื่อที่จะให้มันออกบ้าง ไม่ได้ให้ออกเยอะค่ะและเราก็ต้องรู้ว่ามันไปได้สูงสุดแค่อะไร ไปได้สูงสุดแค่ น้ำตาลประกายทอง คนที่จะกัดจากผมย้อมดำไปได้สูงสุดแค่น้ำตาลประกายทอง แล้วก็การใช้ไฮโดรเจนนะคะก็ใช้ได้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ไฮ ไฮหกเปอร์เซ็นต์นะคะหรือไม่ก็สามแต่มันก็แทบจะไม่ออกแต่จุดประสงค์ของเราก็คือเราอะกัดแค่ กัดแค่พอออกออกแล้วเราก็ต้องทำสีตบอะค่ะ อันนี้ เลี่ยงไม่ได้นะคะ เลี่ยงไม่ได้ต้องกัดแต่การกัดต้องเข้าใจกัดถ้ากัดไม่เป็นมันก็จะ ด่าง อ่าต่อไปค่ะ ก็คือ เดี๋ยวจะตอบประเด็นที่ว่ากัดยังไงเนาะ การกัดน่ะถ้าเกิดเราอ่ะเป็นมือใหม่หัดหัด หัดฟอกเนาะมือใหม่หัดฟอกศน.ต๋องจะแนะนำสูตรลัดสูตรเด็ดก็คือให้เราอะค่ะไปเอาสีบอลสว่าง บอลสว่างอ่าถ้าเป็นเบอริน่าก็ เอ สามสิบสาม แต่ถ้าเป็น ดี แคท ก็ให้ใช้ อ่าเบอร์เก้าร้อยหรือถ้าเป็นของ ดิปโซ ดิปโซก็จะเป็น เอส พี ยี่สิบสี่ คือเอาแบรนด์ที่สว่างที่สุดน่ะ เอาเอาเบอร์ที่สว่างที่สุดของแต่ละแบรนด์น่ะมา แล้วก็ผสมผงฟอกลงไป อันนี้คือมือใหม่ มือใหม่หัด ฟอก หัดกัดนะคะ หัดกัดผมที่ผ่านการย้อมเข้ม อัตราส่วนก็คือใช้ ใช้หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ถ้าเราใช้สี สว่างหนึ่งกล่องเราก็ใช้ผงฟอก อ่าใช้ผงฟอกอ่ะหนึ่งซองหนึ่งซองหรือว่าหนึ่งช้อน คนให้เข้ากัน ไฮโดรเจนน่ะ เราก็ อ่าสามารถที่จะใช้ ไฮโดรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่าอย่าใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวค่ะ ใช้ ถ้าใช้ของโรแลนด์มันจะมีเลข สิบเอ็ด น่ะ มันจะมีไฮโดรเจนที่หก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา หกเปอร์เซ็นต์ กับที่มากับผงฟอกนะคะ ใช้ร่วมกันกับ เอ สามสิบสาม ที่มันมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะจาง แล้ววิธีการฟอก อ่ะ มือใหม่หัดฟอก ผมที่ผ่านการย้อมดำ เว้นโคนไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ย้อม การฟอกก็คือการย้อมปกติ ย้อม แต่ว่าไม่ต้องลงโคนตรงนี้ เพราะว่าตรงโคนจะเป็นผมที่อ่อน ฟอก ย้อมไปค่ะ พอย้อมเสร็จปุ๊บ ทำยังไง อย่าเพิ่งล้างค่ะ อย่าเพิ่งล้าง ให้เราอ่ะไปเอาผงฟอกมาอีกห่อหนึ่งค่ะ ผสมผงฟอกกับไฮโดรเจนที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องใส่สีแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะเรามีสีกับผงฟอกรองพื้นไว้แล้ว เราไปผสมถ้วยใหม่มาที่มีแต่ผง ผงฟอกนะคะ มีแต่ผงฟอก แต่ว่า อ่า ผงฟอกถ้วยที่สองเนี้ยค่ะ ให้เราอ่ะใส่ ใส่สี เอ สี่สิบเอ็ด ลงไปด้วย ใส่สี เอ สี่สิบเอ็ด นะคะ ลงไปประมาณ ลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามหลอด สีน้ำเงินนะคะ ใส่ไปหนึ่งส่วนสามหลอด หรือประมาณ อ่า หรือประมาณห้าหน้าแปรงนะคะ ผสมกับผงฟอก แล้วก็เอามาย้อมทับค่ะ เอามารีด เอามารีดทับ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเสีย เพราะว่าเรามีสี เอ สามสิบสาม กับผงฟอกอัน อันแรกอะค่ะ รองพื้นอยู่แล้ว แต่เราไปเอาผงฟอกมาอีก มาอีกซองหนึ่งกับเอาสี เอ สี่สิบเอ็ด หรือว่าสีน้ำเงินน่ะ ใส่มาค่ะ ถ้ามันข้นมากเราก็เอาไฮโดรเจนน่ะเติม แล้วเราก็มา มาค่อยๆรีด ค่อยๆรีด ค่อยๆล้างนะคะ ใจเย็นๆล้าง วิธีการก็คือกลิ้ง กลิ้งเบาๆ กลิ้งเส้นผมเบาๆ เนี่ยค่ะ พอเรา พอเราฟอกทิ้งไว้ มันอาจจะ มันอาจจะทิ้งไว้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีค่ะ แต่ว่าให้ดูที่สภาพผมด้วยนะคะ ถ้าใครเป็นผมแบบเส้นเล็กหรือเปื่อยอะ ตรงปลายอะ เราก็อย่าเพิ่งลง ตรงปลายอย่าเพิ่งลง เราก็อาจจะลงมาแค่เว้นโคนใช่ไหม อาจจะลงมาแค่นี้ก็ได้ แต่ส่วนปลายๆผมอะ เราไม่ต้องย้อม เนี่ย ปลายๆแห้งๆเสียๆอย่างเงี้ย เราไม่ต้องย้อม เราย้อมแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ สี เอ สี่สิบเอ็ด น่ะร่วมกับผงฟอกอ่ะเขาก็จะไปลดความเป็นส้ม ลดความเป็นส้มในเส้นผมให้กับเราได้อะค่ะ ฟอกลงไปเลยไม่ต้องกลัวเสียเพราะว่าเรามีสีรองพื้นไว้แล้ว ก็คือ เอ สามสิบสาม เนี่ยค่ะล้างไปประมาณทิ้งไว้ประมาณเอ่อสี่สิบถึงห้าสิบนาทีแล้วก็ไปล้างออกพอไปล้างออกนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าผมอ่ะมันก็จะเป็นส้มส้ม ส้มส้มด่างๆหน่อยนึงอะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่าผมเราอะผ่านการย้อมดำย้อมเข้มมาไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้เราก็มาดูอีกว่าผมของเราอะไหวไหม พอไปล้างออกแล้วเรามาดูว่าผมของเราไหวไหมล้างต่อได้ไหม ถ้าเราดูแล้วว่าผมเราอะแข็งแรงล้างต่อได้เราอะก็ไปเอา เอาผงฟอก เอาผงฟอกแล้วก็ รอบที่สองเนี่ยเราจะต้อง อ่าใช้ทรีทเมนต์ด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องเอามาใส่ด้วยกันนะคะรอบสองเนี่ยเอาทรีทเมนต์ เอาทรีทเมนต์ตักออกมาต่างหากแล้วก็เอาผงฟอกคนละถ้วยเลยอ่าคนละถ้วยถ้วยหนึ่งเป็นทรีทเมนต์เปล่าๆอีกถ้วยหนึ่งอ่ะเป็นผงฟอกวิธีการก็คือ เอาผงฟอกลง อ่าเอาผงฟอกลงพอมาถึงส่วนปลายใช่ไหมเราอ่ะเอาตัว เอาตัวทรีทเมนต์มา มาลงค่ะแล้วเราก็รูด เราเอาผงฟอกลงแล้วตรงนี้เราก็เอา ทรีทเมนต์ มาเบาน้ำยาแล้วเราก็รูดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เป็นการเคลียร์รอบรอบที่สองนะคะเพื่ออะไรเพื่อ save ปลายตรงนี้ค่ะ ตรงปลายอ่ะเราเอาทรีทเมนต์ของยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เอามาลูบนิดนึง แล้วก็รูดปรืด เอามาแปะนิดนึงแล้วก็ตรงนี้เราใส่ผงฟอก ตรงนี้เราใส่ทรีทเมนต์แล้วเราก็รูดเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นการ อ่าฟอกในส่วนปลายที่มันอ่อนแอโดยการเจือจางน้ำยาก็คือใช้ทรีทเมนต์ของยี่ห้อไหนก็ได้แบบนี้ค่ะเนาะ พอเราฟอกผมแล้วผมมันก็จะเป็นส้มๆก็ไม่เป็นไรสีที่เราจะเอามาทำเราจะทำ ที่เราทำได้ค่ะเราก็จะเป็น สีออก หม่นเทา น้ำตาลหม่นเทา หม่นม่วง เอ่อสีบอลออกหม่นๆนะคะ โดยการใช้ เอ สามสิบแปด เยอะๆ เอ สามสิบแปด ประมาณสองหลอด อ่า เอ สามสิบแปด ประมาณสองหลอดแล้วก็ เอ ยี่สิบเอ็ด ประมาณครึ่งหลอดแล้วก็ใส่ แม่ม่วงสี่หน้าแปรงแล้วก็ใส่ตัว เอ ยี่สิบหก อะค่ะสองหน้าแปรง เอ สี่สิบหก สองหน้าแปรง และเราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ หกเปอร์เซ็นต์ เอามาย้อมเลยค่ะทีนี้เอามาย้อม เราก็จะได้เป็น ปิดหงอกด้วยสีแฟชั่นที่ผ่านการล้างดำ หรือเป็นผม ถ้าไม่ใช่ปิดหงอกก็คือเป็นผมที่ผ่านการล้างดำแล้วเราทำ อ่าเป็นน้ำตาลหม่น ออกหม่นๆนะคะ เป็นน้ำตาลหม่นแต่ถ้าผมของเราอ่ะ เรา เราล้างได้เยอะมันก็จะเป็นบลอนด์หม่นคือสีอันเดียวกัน สีอันเดียวกันทำไมบางทีศน.ต๋องเรียกว่าบลอนด์หม่นทำไมเรียกว่าน้ำตาลหม่นมัน มันสีตัวเดียวกันแหละที่มี ที่มี เอ สามสิบแปด สองหลอดที่มี เอ ยี่สิบเอ็ด ครึ่งหลอดแล้วก็แม่ม่วงสีหน้าแปรง ใช้สีอันเดียวกันแต่ถ้าผมเราอ่ะมันสว่างมากมันก็จะเป็นบลอนด์หม่นแต่ถ้าผมของเราอ่ะมันสว่างน้อยมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลหม่นแบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิด ย้อมไปแล้วอ่ะบางคนมีปัญหาโคนสว่างหรือว่ามีปัญหาโคนงอกทำยังไง อ่าเมื่อกี้เนาะเรามี เอ สี่สิบหก เรามี เอ สี่สิบหก กับ เอ ยี่สิบหก ที่มาย้อมตรงที่เอาเอาสองสามหน้าแปรงใส่ใส่กับส่วนส่วนผสมแล้วอ่ะเราก็เอา เอ สี่สิบหก อ่ะมาครึ่งหลอดแล้วก็เอา เอ ยี่สิบหก มาสองหน้าแปรง คนคนคนแล้วเราก็เอามาแต้ม ตรงที่มันเป็นหงอกหรือว่าเอามาแต้มในส่วนที่ ที่มันเป็นโคนสว่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ผมของเราอ่ะ มันสว่างไม่มาก เราก็เอา เอ สี่สิบหก ผสมกับ เอ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ แบบนี้เป็นต้น ตรงโคนนะคะมันแล้วแต่ว่าโคนสว่างมากสว่างน้อยถ้าโคนสว่างมากเราเอา เอ สี่สิบหก ผสมกับ เอ ยี่สิบหก สองหน้าแปรงแต่ถ้าโคนโคนมันสว่างน้อยเราก็เอา เอ สี่สิบหก ผสม เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาย้อม แล้วก็เช็ค เช็คดูว่าอย่าให้ด่างแล้วก็ไปล้างแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะคือการทำผมที่ผ่านการย้อม เข้มย้อมดำมันต้องขึ้นอยู่กับการเคลียร์ แต่ก็ศน.ต๋องก็บอกไปแล้วว่าเราใช้เทคนิคของการ มือใหม่หัดฟอกโดยใช้สีร่วมกันกับผงฟอกและการฟอกไม่มีใครที่ที่ฟอกรอบเดียวแล้วได้เนียนนะคะมันต้องมีการเก็บรอบสองแต่ว่า เราอะ ขอให้เรารู้ว่า พอฟอกแล้วผมมันด่างอะเราต้องเติมน้ำตาลลงมาด้วย น้ำตาลที่ว่าก็เป็นน้ำตาลอ่อน เอ สี่สิบหก เอามาเอามาใส่ตามปริมาณสีที่เราอยากจะให้มันขึ้นนะคะ โอเคเคลียร์ใช่ไหมคะมีคำถามอีกไหม มีคำถามอีกไหมคะ สวัสดีคนงาม <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ อยากให้สีเสมอกันกับปลาย อยากให้สีเสมอกันกับปลาย ก็คือส่วนใหญ่น่ะ ปลายอ่ะจะสว่าง หรือไม่งั้นก็โคนสว่างค่ะ ส่วนใหญ่นะ คำว่าปลายสว่างก็คือปลายอ่ะ เราอาจจะเคยทำสีสว่างมา เออ ปลายมันก็เลยออกเป็นทองทอง ก็ไม่ยากค่ะ เวลาที่เราผสมสีอ่ะ เราก็ใส่ตรงเนี้ยเป็นไฮหก ตรงเนี้ยเป็นไฮเก้า มันก็จะรับกัน แต่ถ้าเกิดว่าโคนมันสว่าง เราจะไปแก้ตรงปลายมันก็แก้ยาก เพราะว่าสีมันเข้ม เพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงเนี้ย โดยการใช้ เอ สี่สิบหก กับ เอ ยี่สิบหก อะค่ะ มาแต้มโคน แต่ถ้าเกิดว่ามันงอก มันงอกไม่เยอะ หรือว่าสว่างไม่เยอะก็ เอ สี่สิบหก ผสมกับ เอ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะได้สีที่มันเสมอกัน ต่อไปคำถาม ย้อมปิดโคนสว่างต้องทำยังไง ย้อมเบอริน่า เอ สิบหก ก็คือใช้ เอ สี่สิบสี่ กับ เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แก้โคนสว่างตรงนี้นะ แล้วก็จะลด ลดผม เขาเรียกว่าผมอะไร ผมติดแดงได้ด้วยนะคะ เอ สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นน้ำตาลอ่อนเหลือบเขียว ผสมกับ เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อืม เพียงแค่นี้โคนที่สว่างนะคะ ก็จะ ก็จะหม่นลงได้นะคะ อืม แต่ถ้าในกรณีที่เราอะ ถ้าในกรณีที่เราอะ เอ่อ ย้อมผมดำธรรมชาติ เรา เราเว้นโคนอะ แล้วเราก็ย้อมด้วย เอ สิบหก อะ ตรงโคนน่ะ เรา เราใช้แค่สีเทามาย้อมตอนหลังก็ได้นะ สีเทากับ อ่า เอ ยี่สิบเอ็ด น่ะ เอ ยี่สิบเอ็ด กับ ไฮ ไฮ หก อะ เอามาลงโคนก็ได้นะ ในกรณีที่เราอะปรับ ในกรณีที่เราล้างดำด้วยเบอริน่า เอ สิบหก กับผมดำธรรมชาติ เราย้อมด้วย ไฮ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ สิบหก เว้นโคนไว้หนึ่งนิ้ว พอส่วนโคนน่ะ เราไม่ต้องเอา เอ สิบหก ย้อมก็ได้นะคะ เราเอา เอ ยี่สิบเอ็ด กับ ไฮ หก มาย้อม ย้อมตอนหลัง มันก็จะไม่สว่างโคน โอเค วันนี้ให้ ให้เคล็ดลับ ให้เทคนิคหลายอย่างเลยนะคะ ลอง ลองเอาไปใช้ดูนะ เพราะว่า เอ่อ การทำผมนะคะ มัน มันคือ มัน มันต้องเกิดจากประสบการณ์นะคะ มันต้องเกิดจากประสบการณ์ตรง บางทีมันอาจจะฟังดูแล้ว มันใช่เหรอ ก็ลองเอาไป ลองเอาไปลองทำดูนะคะ เพราะว่าศน.ต๋องก็ยังไม่เคยบอกใคร <laughs> ยังไม่เคยบอกใครว่าในกรณีที่เราอะ ล้างดำด้วย เอ สิบหก อะ เอ่อ ล้างผมดำด้วย เอ สิบหก ไม่ต้องลงโคนอะ ให้ใช้ เอ ยี่สิบเอ็ด กับ ไฮ หก อะ ไม่เคยบอกใคร มาบอกในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น เอ่อ สิบสอง คนดูที่อยู่ในไลฟ์นี้ ได้คีย์แพงไปแล้วนะคะ การใช้สีเทากับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ มาย้อม ย้อมปรับโคน แต่ตรงปลายเนี่ยเราใช้ เอ สิบหก กับ ไฮ สิบสอง ได้นะคะ การใช้ เอ ยี่สิบเอ็ด กับ ไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ มาลงโคนตอนหลังนะคะ มันดียังไง มันดีตอนที่เราทำบอลเขียวอะ เราไม่ต้องมาแก้โคน หรือเราจะทำบอลหม่น เราก็ไม่ต้องมาแก้โคน เพราะว่าโคนเราเอาออกนิดเดียว อืม แต่ถ้าเราเอา เอ สิบหก มาลงอะ โคนมันก็ออกเยอะ พอโคนมันสว่างเยอะ เราก็ต้องมาทำตบอีกแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเรา ย้อมโคนด้วย เอ ยี่สิบเอ็ด กับ ไฮ หก เอาไว้แล้วอะ ตอนขั้นตอนการลงสีอะ บอลเขียวหรือว่าบอลหม่นอะ เราก็ไม่ต้องมาแก้ เราก็ไม่ต้องมาแก้ อุ๊ย โคนสว่างทำยังไง แบบนี้ค่ะเนาะ โอเคแล้วเนาะ ตอนนี้มันก็มืดแล้ว ถ้ายังไง เอ่อ เดี๋ยวตอนศน.ต๋อง ตัดเป็นคลิป เพราะว่าศน.ต๋องจะตัดเป็นคลิปอีกครั้งหนึ่ง ก็ถ้าใครมีคำถามก็มาพิมพ์คำถามไว้ ตรงคอมเมนต์นะคะทุกคน